กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกับช่องเงินทองนะครับวันนี้สำหรับช่องเงินทองนั้นก็จะนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์นะครับหลายๆรูปแบบหลายๆเหรียญหลายๆราชการหลายๆพ่อหลวงนะครับนำมาบอกมาเล่านะครับ เพื่อเป็นแนวทางในด้านการเก็บสะสมเหรียญนะครับกับนักสะสมมือใหม่นะครับที่อยากเก็บสะสมนะครับจะเราจะจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ มาศึกษาไปด้วยกันนะครับ ว่าเหรียญไหนเป็นยังไงกันบ้างมีความเป็นมายังไงราคาซื้อขายณปัจจุบันเขาซื้อขายกันยังไงนะครับ ก็จะได้นำมาบอกมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับกับช่องเงินทองนะครับก็จะได้นำเรื่องราวมาบอกมาเล่ากันนะครับ สำหรับช่องนี้นะครับกับช่องเงินทองนะครับ วันนี้ได้นำเหรียญสองบาทที่เป็นกระแสนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทุกๆคนรู้จักกันดีนะครับเป็นเหรียญสองบาท สองพศนะครับระหว่างปีห้าสิบกับปีห้าสิบเอ็ดนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับการซื้อขายแล้วก็ซื้อขายกันในทางไหนกันได้บ้างนะครับ ก็จะนำมาบอกกับช่องเงินทองนะครับ สำหรับเหรียญแรกนั้น เป็นเหรียญปีห้าสิบนะครับนี่ครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับ เป็นเหรียญสองบาทนะครับนิกเกิลชุบไส้เหล็กนะครับนี่นะครับ ชนิดราคาสองบาทปีห้าสิบนะครับ ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงนะครับด้านหลังนั้นเป็นรูป พระบรมบรรพตนะครับวัดสระเกศวรมหาวิหารนะครับ นี่นะครับ พระธาตุวัดสระเกศนะครับวัดภูเขาทองนะครับวัดสระเกศนั่นแหละครับ นี่ครับ ชนิดราคาสองบาทนะครับปีห้าสิบนะครับที่ว่าจำนวนการผลิตนั้นมีเยอะมากนะครับจำนวนการผลิตนั้น สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนั้นมีมากถึง สองร้อยสามสิบสองล้านหนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ แต่ว่า จำนวนการผลิตเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าพบเจอได้น้อยมากนะครับ เป็นเพราะว่าอะไรนั้น น่าจะมาจากเหรียญสองบาทสีเงินนั้น ไปคล้ายเคียงกันกับเหรียญหนึ่งบาทของพ่อหลวงรัชกาล ที่เก้านั่นนะครับทำให้ประชาชนสับสนนะครับ จึงมีการนำเมจิมาเขียนหน้าเหรียญนะครับว่าให้แตกต่างให้เกิดความแตกต่างจากเหรียญ ชนิดราคาหนึ่งบาทนั่นนะครับก็มีแม่ค้า พ่อค้านำเมจิมาเขียนด้านหน้าด้านหลังเหรียญนะครับอย่างที่เห็นในภาพนี้ครับก็มีรอยดำๆรอยนั่นอยู่นะครับเป็นรอยเมจินะครับ เพื่อเกิดความแตกต่างจากเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทานโทษนะครับ หยิบให้ดูครับเนี่ยครับ ก็เลย ถึงจะมีจำนวนการผลิตที่เยอะก็จริงนะครับแต่ว่านำออกมาใช้จ่ายน้อยนะครับเพราะว่าไปคล้ายเคียงกับเหรียญหนึ่งบาทใกล้เคียงกันทำให้ประชาชนสับสนนั่นแหละครับจึงมีการผลิตออกมาใหม่นะครับเป็นเหรียญสองบาท ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะครับเริ่มต้นนะครับนี่นะครับ เหรียญแรกนะครับหยิบมาให้ชมนะครับนี่ครับ ก็เลยได้ผลิตเหรียญสี ทอง ออกมาใช้เมื่อปีห้าหนึ่งนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนั้น ด้านหลังนั้นจะคล้ายกันนะครับก็คือเป็นรูปพระธาตุวัดสะเกศเช่นกัน นะครับแต่ว่าด้านหน้านั้นจะแตกต่างกันนะครับดูดีๆนะครับ ด้านหน้านั้น พระเศียร แบบสีเงินปีห้าสิบนั้นจะเป็นพระเศียรเล็กนะครับแต่ ปีห้าหนึ่งนั้นเริ่มเป็นพระเศียรใหญ่นะครับจะผลิตเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเมื่อปีห้าหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญสีทองหรือเหรียญอลูมิเนียมบอลนะครับแต่เหรียญสีเงินปีห้าหนึ่งนั้น เป็นเหรียญชนิดที่ว่านิกเกิลชุบไส้เหล็กนั้นแม่เหล็กดูดติดนะครับเหรียญสีเงินปีห้าสิบนะครับตั้งแต่ปีสี่เก้าถึงห้าสิบนั้นแม่เหล็กดูดติดนะครับแต่เหรียญสีทองตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมานะครับจนถึงปีหกสิบนั้นแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับเพราะเป็นเหรียญอลูมิเนียมบอลนั่นเองนะครับทำให้แม่เหล็กจึงดูดไม่ติดนะครับนี่นะครับ จำนวนการผลิตปีห้าหนึ่งนั้น จะมีจำนวนการผลิตอยู่ ที่สิบกว่าล้านเหรียญนะครับ แต่ว่าก็หาพบเจอได้น้อยเช่นกันนะครับ สำหรับปีห้าหนึ่งนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นการนำออกมาเข้าสู่ระบบไม่ ไม่เยอะนั่นนะครับ จึงพบเจอได้น้อยนะครับสำหรับเหรียญปีห้าหนึ่งและก็ปีห้าสิบนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้น เท่ากันนะครับ เหรียญห้าหนึ่งกับปีห้าสิบนั้นปีห้าหนึ่ง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้ามิลลิเมตรน้ำหนักอยู่สี่กรัมนะครับกับเหรียญอลูมิเนียมบอลนะครับเหรียญทองเหลืองนี้นะครับน้ำหนักจะเบากว่านะครับแต่เหรียญสีเงินนั้นขนาดจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า กรัมจำนวนการ น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดสี่ กรัมนะครับทานโทษนะครับน้ำหนัก สี่จุดสี่ กรัมนะครับสำหรับเหรียญสีเงินแต่เหรียญสีทองนั้นน้ำหนักจะอยู่ที่สี่กรัมนะครับ ก็คือจะเบากว่าเหรียญสีเงินนั่นแหละครับ เหรียญสีเงินนั้นเป็นนิกเกิลชุบไส้เหล็กแม่เหล็กดูดติดนะครับ ตั้งแต่ปี สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ นั้นแม่เหล็กดูดติดนะครับแต่ว่าตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ถึงปี หกสิบ นั้น เป็นเหรียญอลูมิเนียมบอลนั้นแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ พูดถึงสำหรับการซื้อขายนะครับ ก็ถือว่าหาพบเจอได้น้อยนั่นแหละครับ ราคาสำหรับเหรียญปี ห้าสิบ นั้น ถ้าเหรียญเก่านะครับ ผ่านการใช้งานก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับเหรียญหนึ่งก็อยู่ สิบ บาทถึง สิบห้า บาทนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นมีขายกันแบบเป็นหลอดเป็นถุงนั้น มีราคาสูงถึง เหรียญละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับกับเหรียญ ชนิด สีเงินนี้นะครับปีห้าสิบนั้นมีราคาสูงถึงเหรียญละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทหรืออาจจะสูงกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่านับวันนั้นบอกได้เลยเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านั้น หมดไปจากระบบแน่นอนนะครับ ใครที่พบเจอก็ เก็บไว้ได้ทุกเหรียญทุกชนิดราคานะครับกับเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ปีห้าหนึ่ง มาดูปีห้าหนึ่งนะครับทีนี้สำหรับปีห้าหนึ่งนั้นจำนวนการผลิตสิบล้านกว่าเหรียญนะครับแต่ว่าก็พบเจอได้น้อยเหมือนกันนะครับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นั้น มีการลงซื้อลงขายกัน ตั้งแต่สิบบาทถึงแปดสิบบาทตามสภาพเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับสี่สิบถึงแปดสิบบาทนะครับ ถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้งานเหรียญเก่าๆก็มีขายกันแบบยกถุงก็มีนะครับ เหรียญหนึ่งก็อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้าบาทเช่นกันนะครับกับปีห้าหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ซื้อขายของออนไลน์นะครับที่มีการฝากซื้อฝากขายกันนะครับหรือใครมีเหรียญอยากจะขายนะครับก็สามารถถ่ายรูปเหรียญนะครับ ของเราที่จะขายนะครับ ฝากซื้อฝากขายในทาง ช่องทางออนไลน์ได้นะครับถ่ายรูปเหรียญแล้วก็โพสต์ลงขายได้เลยนะครับ หรือใน Facebook ส่วนตัวของเราก็สามารถถ่ายรูปเหรียญลงขายได้นะครับ หรือลงเข้าลองเข้าไปหาตามเพจนะครับซื้อขายเหรียญนะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับกับการซื้อขายเหรียญทุกวันนี้เข้าถึงนะครับแบบออนไลน์นะครับ เข้าถึงได้ง่ายๆนะครับเสียงดังนิดนึงนะครับข้างๆก็กำลังก่อสร้างอยู่ก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับ ขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับว่าข้างบ้านมีการก่อสร้างกันอยู่นะครับ ก็เลยทำให้เสียงดังนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ได้นำมาบอกกันสองเหรียญนะครับสอง ปีนะครับกับเหรียญชนิดราคาสองบาทสีเงินแล้วก็สีทองปีห้าสิบแล้วก็ปีห้าหนึ่งนะครับ กับช่องเงินทองนะครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับจะได้ข้อมูลอะไรก็จะนำมาฝากพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับข้อมูลความจริงแน่นอนนะครับกับช่องเงินทองนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้คลิปหน้าพบกันใหม่เป็นเหรียญไหนนั้นคอยกดติดตามไว้เลยนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ยังไง ก็โรคโควิดกำลังแรงนะครับการ์ดจะตกกันนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะครับออกนอกบ้านก็ใส่หน้ากากหรือสวมแมสไว้นะครับการ์ดอย่าตกดีที่สุดนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ